โปรซูเปอร์ไบค์นะครับวันนี้เราพามาดูรถเข้าใหม่กันอีกคันนะครับ คันนี้เป็นตัวยอดนิยมของทางร้านเลยนะครับ คันนี้เป็น Honda Africa Twin นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แล้วนะ เป็นจอสี TFT นะครับ เป็นตัว1,100นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มาพร้อมกับสีแดง Grand Prix Red นะครับ คันนี้รถวิ่งมาแล้ว 24,000 โลนะครับ ประวัติดีมากนะครับ คันนี้เจ้าของเดียวออกศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เรามีประวัติ service ให้ครบเลยนะครับ เจ้าของเก่าเนี่ย service ครบเลยตั้งแต่ออกรถมาจนถึงระยะล่าสุดที่ 24,000 โลนะครับ มีประวัติชัดเจนครบถ้วนนะครับเดี๋ยวเราพาเดินวนดูรอบรถก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาดูพามาดูของแต่งว่ามีแต่งอะไรเพิ่มเติมกันไปบ้างนะครับสำหรับคันนี้ คันนี้เป็นรถปี 2021 นะครับ เล่มทะเบียนครบทุกอย่างพร้อมโอนเลย คู่มือบุ๊กกุญแจสำรองจากศูนย์เรามีให้ครบนะครับ โอเค อย่างแรกนะครับปี๊บนะครับ คันนี้มาพร้อมกับปี๊บข้างนะครับ พร้อม rack ของทริปเปล่านะครับ อันนี้เบิกใหม่มานะครับ ยังไม่เคยใช้งานเลย นะครับสำหรับปี๊บตัวนี้เอาไว้เดินทางไกล สามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยางนะครับ คันนี้เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยเป็น Pirelli Scorpion Trail 2 นะครับ ดอกเหลือเยอะๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับเบาะนะครับ คันนี้เนี่ยเจ้าของเก่าเขาหุ้มใหม่นะครับ พร้อมกับทำเป็นเบาะเจลนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะ crash bar นะครับ คันนี้มีมาให้ครบแล้วนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับทำสีแดงเดียวกับตัวรถเลย สวยงามมากนะครับ แตรเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยเป็นของเปียนะครับ มา มีด้านหน้าก็จะมีอากาศหม้อน้ำมาให้จากศูนย์นะครับ ขึ้นมาด้านบนก็จะเจอกับไฟสปอตไลท์นะครับ คู่แรกก็จะเป็นของ Motowolf นะครับ คันนี้มีมาให้2คู่นะครับ ด้านบนก็จะเป็นไฟ fog light นะครับ เป็นไฟลักษณะจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ แสงจะออกมาเป็นลำสำหรับตัวนี้นะครับ มองทางเห็นชัดเจนนะครับ ถัดมาที่ด้านนี้ก็จะมีเปลี่ยนก้านเบรกก้านคลัตช์นะครับ ตัวนี้เป็นของ Africa Twin นะครับ สามารถปรับระยะได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกันเฟรมนะครับ ตัวนี้เป็นของ Acerbis นะครับ เวลาที่เราใส่รองเท้าบูทขับรถอาจจะเกิดความเสียหายที่เฟรมตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว protection ได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้ คันนี้เป็นตัวใหม่นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอสีแบบทัชสกรีนแล้วนะครับ ขนาด 6.5 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับ สามารถเดินทางไกลสบายมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ รถวิ่งมาแล้ว 25,500 กิโลนะครับสำหรับคันนี้ ตัวนี้ตัวใหม่ก็จะเป็นไฟหน้า LED จะมี Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้เช่นกัน เดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงกันดูนะครับ ต้องบอกว่าพละกำลังคันนี้มาแบบเหลือๆนะครับ เพราะเป็นตัวใหม่เครื่อง 1,100 แล้วนะครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ คันนี้เราตั้งราคาขายไว้ที่ 489,000 บาทเท่านั้นนะครับ ได้ชุดแต่งรอบคันไปแบบนี้เลยนะครับ ถ้าจัดคันนี้เนี่ยจัดได้ถึง 450,000 บาทนะครับ ถ้าเครดิตดีลูกค้าสามารถโทรเข้ามาคุยได้หรือมีติดขัดยังไงโทรมาคุยกันนะครับ แล้วมีทางออกให้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่าง ID Line หรือจะเป็นเพจ Facebook ของทางร้านก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ